สวัสดีครับผมตรวจผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคมก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยลาวพัฒนากับรวมสาระ Channel ทุกงวดนะครับผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคมครับรางวัลเลข หก ตัวเลขที่ออก เก้า เก้า สอง เก้า สี่ สี่ เก้า เก้า สอง เก้า สี่ สี่ เลข สี่ ตัวตรงออก สอง เก้า สี่ สี่ สอง เก้า สี่ สี่ เลข สาม ตัวบนออก เก้า สี่ สี่ เก้า สี่ สี่ เลข สอง ตัวบนออก สี่ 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 เลข สอง ตัวล่างออก สอง เก้า สอง เก้า ขอทุกท่านโชคดีนะครับ ผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคมครับรางวัลเลข หก ตัวเลขที่ออก เก้า เก้า สอง เก้า สี่ สี่ เก้า เก้า สอง เก้า สี่ สี่ เลข สี่ ตัวตรงออก สอง เก้า สี่ สี่ สอง เก้า สี่ สี่ เลข สาม ตัวบนออก เก้า สี่ สี่ เก้า สี่ สี่ เลข สอง ตัวบนออก สี่ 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 เลข สอง ตัวล่างออก สอง เก้า สอง เก้า ขอทุกท่านโชคดีนะครับ